กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับทางแอดวิไลครับ สิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง มาติดตามครับ ตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้นะครับ เอาแนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยนะครับ หลังจากเข้าได้ชุดล่างปล่อยชุดล่างไปแล้วครับมื้อนี้ สิมาตามชุดบนครับของพ่อกล้วยนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมครับ 2567 กับแนวทางของพ่อกล้วยสำหรับชุดบน ตัวเลขแนวทางสีถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอ ครับขอมาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ สิ่งสำคัญนะคุณพ่อคุณแม่ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางสิเป็นยังไงนั่นนะครับ ตอนนี้บ่ว่าจะเป็นสำนักต่างๆนะครับทางแอดวิไลก็เริ่มทยอยนะครับ ไปปล่อยไปหลายแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็ย่าน FC ลืมนะครับ เพราะว่าใกล้สิเข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC จะลืมนะครับ เพราะว่าปล่อยสำนักดังๆ ปล่อยไปหลายแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ละสำนักส่วนใหญ่ จะมาเป็นเลขวิ่งนะครับจับคู่กับเขาพอกี่สำนักนะครับ เขาพอกี่สำนัก แต่ว่าเลขวิ่งนะครับ มาแทบเกือบทุกสำนักที่ทางแอดวิไลติดตามให้ FC ทางช่อง ก็คือสิทราบกันดีนะครับ ส่วนใหญ่เลขวิ่งเข้าทุกสำนักนะครับ แต่สุดประกบคู่พลาดนะครับ อาจารย์ใดเข้ากับมาติดตามกันนะครับ เอาติดตามกันนะครับ ครับมื้อนี้สำหรับตัวเลขแนวทางชุดบนของพ่อกล้วยนะครับ1มีนาคมนี้นะครับเฮาได้มาแล้วกะสิฝ้าวเอาฝากเอาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน แล้วก็ FC อยากให้ทางแอดวิไลไปติดตามสำนักใดนะครับก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้า โค้งสุดท้ายกันเริ่มเข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับให้ FC จับตาแต่ละสำนักนะครับให้จับตาไว้ แล้วก็สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาขอชุด เต็มของคุณพ่อเซียนเอเฮเดี๋ยวติดตามให้นะครับ FC เดี๋ยวติดตามให้ สำหรับชุดเต็มคือ 25 ชุดนะครับ มี FC ต้องการอยู่ว่าซื้อชุดเต็ม 25 ชุดนี่แม่นจังได้กะ บ่พลาดนะครับเอา เดี๋ยว ติดตามให้นะครับรอนะครับ เพราะว่ามือนี้กะ ยังอีกหลายมืออยู่นะครับ FC แนวทางรัฐบาลจังสิประกาศผลนะครับก็ยังอีกหลายมืออยู่เดี๋ยวทางแอดวิไลไปติดตามให้ เอาครับมื้อนี้ครับครับเฮาพูดคุยกันมาพอสมควรเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขแนวทางครับเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน แนวทางของพ่อกล้วยนะครับ เป็นชุดบนนะครับมื้อนี้เป็นชุดบน เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งทำคลิปอยู่ในห้องนะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับเดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับขอมาเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกัน ครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับของพ่อกล้วยนะครับงวดนี้นะครับ1มีนาคม 2567 ครับเป็นชุดบนนะครับ เฮามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับวิ่งนะครับ มาเบิ่งเลขวิ่งพ่อกล้วยกันก่อน วิ่ง สำหรับชุดบนนะครับพ่อกล้วยวิ่ง 6 กับ 8 นะครับ 6 กับ 8 นะครับเลขวิ่งพ่อกล้วยนะครับ 6 กับ 8 เด้อครับ เฮามาเบิ่งหลัก 10เบิ่งหลักร้อยก่อนครับFC เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนย่อนะครับคือล้อนี่คือหลักร้อยนะครับ FC หลักร้อยนะครับพ่อกล้วยได้ 4 6 7นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยได้4 6 7นะครับ หลัก10ครับ เขียนย่อด้วยครับ FC อันนี้คือหลัก10หลัก10บนนะครับได้4 5 FC คุณพ่อคุณแม่กับเบิ่งไปนำกันเลยนะครับ4 5 6 7นี่คือหลัก10นะครับ มาเบิ่งหลักหน่วยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับหน่วยบน หลักหน่วยได้6ครับ7 8เขียนย่อนะครับก็คือรอคือหลักร้อยนะครับ4 6 7หลัก10 4 5 6 7หลักหน่วย6 7 8ครับมาบังชุด3ตัวของพ่อกล้วยนะครับ ชุด3ตัวก่อน ชุด3ตัว แอดวิได้สิเขียนทั้งนี้ด้วยครับ แยกเป็นชุด3ตัวเดี๋ยวแยกให้ เดี๋ยว FC คุณพ่อคุณแม่สิสับสน ชุด3ตัวบนนะครับ นี่ชุด3ตัวบน คู่แรกครับชุด3ตัว7 4 8 7 6 8 4 7 8 แล้วก็ 668 ครับนี่คือเป็นชุด 3 ตัวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ แยกให้ชัดเจนนะครับ ชุด 3 ตัวมีอยู่ 4 ชุดนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับชุด 2 ตัว เข้ามาเบิ่งกันนะครับ มีนะครับ 48 ครับ 68 78 ครับมีแค่นี้นะครับ FC สำหรับชุด 2 ตัวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับพิจารณาฝากตอนกันนะครับนี่ทางแอดวิไลนะครับ เอามาให้เบิ่งกันแนวทางของพ่อกล้วยเป็นชุดบนนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีครับย้ำว่าเป็นชุดบนเลขวิ่งครับทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแคปหน้าจอไปพร้อมกันนะครับแล้วก็วิ่งครับ6กับ8นะครับเลขวิ่งคือ6กับ8ด้วยครับ บนวิ่ง6กับ8รอจุดนี่คือหลักร้อยนะครับ4 6 7หลักร้อยคือ4 6 7นะครับหลัก10 4 5 6 7 4 5 6 7นะครับสำหรับหลัก10หลักหน่วยมี6มี7มี8นะครับเอาถือว่าชัดเจนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าคุณพ่อจับมาให้แค่3คู่ FC คุณพ่อคุณแม่สิวินเอาได้นี่เลยก็ได้เพราะว่าพ่อกล้วยยืนหลักให้แล้วนะครับว่าสิเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ FC วินเอาได้แล้วก็มีสุด3ตัวมี4ชุดนะครับ7 4 8 7 6 8 4 7 8 6 6 8สุด3ตัวนะครับเอาพิจารณาฝากตอนกันนะครับแนวทางชุดบนของพ่อกล้วยแล้วก็ชุด2ตัวพ่อกล้วยตัดมาให้แค่3ชุดนะครับมี48 68 78ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับมือนี้เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อกันคุณแม่กันนะครับขอบอกว่า FC นะครับชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับมี FC คอมเมนต์มาขออยู่ก็เลยเว้ากับพ่อกล้วยแล้วว่าถ้างวดวันที่1มีนาคมนี่ที่จะถึงนี้นะครับถ้าดับอยู่อีกนะครับทางช่องเฮากระจังสีลงให้ FC นะครับเพราะว่าพูดคุยกันกับพ่อกล้วยแล้วนะครับพ่อกล้วยก็ว่าเอางวดวันที่1มีนาคมนี่ให้อยู่ซะก่อนนะครับงวดวันที่16มีนาคม ค่อยลงนะครับถ้าอยู่นะครับถ้างวดวันที่1นี่ถ้าดับอยู่นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมานั้นพ่อกล้วยก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลเบิงอยู่นะครับดับอยู่นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงให้ FC เบิงนะครับ คุณพ่อกล้วยได้ส่งมาให้ทางแอดเบิงนะครับชุดบนชุดล่าง16กุมภาพันธ์นั้นดับอยู่ แล้วเฮามาเบิงงวดนี้นะครับ1มีนาคม 2567ถ้า ชุดดับอยู่16มีนาคมเฮาได้แน่นอนนะครับเอามาฝากมาตอน FC แน่นอนนะครับสำหรับ FC ที่คอมเมนต์อยากได้ชุดดับชุดเลขดับนะครับก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ บางเที่ยบางที่ก็ มันเป็นชุดประหยัดต้นทุนนะครับ นานาจิตตังนะครับบางคนก็บ่มักนะครับ บ่มักเข้ากับปล่อยผ่านแต่ว่าจริงๆแล้วกองสลากบ่มีเลขดับนะครับ แต่ว่าผู้ต้องการก็มีนะครับบ่เป็นหยังเฮ็ดนำได้ ทั้งทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับแอดวีไลนะครับ ตามใจ FC อยู่แล้วนะครับเอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ครับมื้อนี้ชุดบนของพ่อกล้วย ชุดเลขเกิด1มีนาคม2567นะครับเอา FC บ่มักที่พ่อกล้วยตัดออกมาให้นะครับชุด2ตัวบนก็มีอยู่แค่3ชุดแค่นั้นนะครับบ่มักกะ FC คุณพ่อคุณแม่ สามารถวิ่นเอาเองได้นะครับเพราะว่ายืนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วนะครับเอา กสิประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขงวดนี้1มีนาคมของพ่อกล้วยสุขๆมันๆกันสุขุสุขคนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ